วันนี้เอาสินค้าอะไรมาเสนอขายคะ
นี่ค่ะ
คืออะไรคะ
ขนม
ขนมสินค้ายี่ห้อนี้คุณตั้งชื่อว่าอะไรคะ
กล้วยซ่า
กล้วยซ่า โอเค ทำไมดิฉันจะต้องซื้อสินค้าของคุณคะ
มันอร่อย
มันอร่อยแล้วไงอีกคะ พูดมาเรื่อยๆค่ะ
พอมันอร่อยปุ๊บมันพอมันพอเรากินเข้าไปสองสามครั้งมันก็จะอร่อยมากขึ้น
อ๋อ มันจะอร่อยมากขึ้นเรื่อยๆเหรอคะ แล้วยังไงต่อคะ
ถ้าเรากินถ้าเราหนัก ถ้าเรามีน้ำน่ะถ้าเรากินคู่กันอร่อยมาก
อ๋อ แล้วถ้าหากว่าทานแล้วมีประโยชน์กับร่างกายไหมคะ
มีค่ะต้องกินให้ครบสามมื้อค่ะ
ต้องกินให้ครบสามมื้อ ว้าว
แล้ว อันนี้คือแป้งข้าวน้ำตาล
อ๋อ แป้งข้าวน้ำตาลเป็นกลุ่มคาร์โบไฮเดรตใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเค อ่า ให้ครบห้าหมู่ใช่ไหมคะ ถึงจะปลอดภัยกับเด็กใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เด็กหรือผู้ใหญ่ก็กินได้แต่ว่าห้ามกินเยอะเกินไปถ้างั้นเดี๋ยวไม่ขายเลย
โอ้ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ขาย โอเคค่ะ ราคาถุงละเท่าไหร่คะ
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทเลยเหรอคะ เออ
แต่ว่าความจริงมันเป็นยี่สิบบาท
โอ้เหรอคะ ถ้าดิฉันจ่ายเงินไปดิฉันจะคุ้มค่ากับสิ่งที่ซื้อใช่ไหมคะ
จะคืนเงินให้ยี่สิบบาท
อ๋อ คือหมายความว่าถ้าเราซื้อตอนนี้เนี่ยจาก สี่สิบ บาท คุณจะลดให้แค่เพียงถุงละ ยี่สิบ บาท คือโปรโมชั่นใช่ไหมคะ
เออคือโปรโมชั่นใหม่แล้วก็มีโปรโมชั่นใหม่อีกคือหนึ่งบาทถ้าใคร
ได้จ้ะ เอามานี่นั่น
อ๋อ ชิ้นที่สองหนึ่งบาทใช่ไหมคะ
แล้วก็
ได้
ถ้ามีถ้าซื้อสองถ้าซื้อหนึ่งอันยี่สิบบาทถ้าซื้อสองอันหนึ่งบาทค่ะ
พี่วาลีนำเสนอสินค้าแล้วบงกชจะซื้อไหมคะ
แม่
ซื้อไหมคะ บงกชจะซื้อ พี่วาลีจะได้ของเล่นหนึ่งชิ้น
บงกชบอกว่าซื้อ
บงกชบอกว่าซื้อหรือไม่ซื้อ ซื้อหรือไม่ซื้อ
บงกชหยิบใหญ่เลย
เดี๋ยวรอดูกรรมการก่อน กรรมการจะซื้อหรือไม่ซื้อคะ ซื้อ ได้ของเล่นหนึ่งชิ้น ดีค่ะ วันนี้คุณจะมาขายสินค้าอะไรคะ
อันนี้จะมาขาย อันนี้จะมาขาย
ที่ถืออยู่เขาเรียกว่าอะไรคะ
จีจู
ทิชชู่ค่ะ ทิชชู่ของคุณบงดีไหมคะ
จีจ้า
ดีค่ะ
ขอคุณบงพอแปะหน้ามันก็จะนิ่มมาก
อืม สัมผัสนุ่มไหมคะ
แค่เอามามาร์กหน้าแล้วก็
นุ่มนะคะ ไม่ระคายเคืองใช่ไหมคะ
ใจจ้า
สีสวยไหมคะ
ใจจ้า
สวยจ้ะราคาแพงไหมคะ
ยี่ ยี่ห้อ ยี่ห้อคือฟู้ดแพนด้า
สินค้าของคุณบงแพงไหมคะ แพงหรือถูกคะ
ดูด
ถูกนะคะ ต้องซื้อไหมคะ ต้องซื้อค่ะ ถ้าหากว่าถ้าหากว่าซื้อสินค้าของบงบงจะไปส่งให้ด้วยตัวเองไหมคะ ส่งนะคะ ครูน้องบงกฎขายทิชชู่พี่วารีซื้อไหมคะ
ซื้อค่ะ
ทำไมถึงซื้อคะ
เพราะว่ามันเป็นของจริงค่ะ
มันเป็นของจริง สามารถซื้อได้จริงๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อะไรอีกคะ
พอพอเราแตะหน้าปุ๊บมาเราก็จะรู้สึกเบาหน้าค่ะ
อืม เช็ดเหงื่อออกไปได้จริงๆใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ
ราคาแพงหรือถูกคะที่น้องขาย
ถูกค่ะ
ถูกค่ะ
เดี๋ยวจะลองเช็ดให้ดูค่ะ
โอ้โอ้ทำให้ไม่ระคายเคืองใช่ไหมคะ
ดีมากค่ะ
ดีมากค่ะ โอเคค่ะ คุณได้ของเล่นอีกหนึ่งชิ้น นอนรอได้ของเล่นเลยเหรอคะ นอนรอได้ของเล่นเลยเหรอคะ วันนี้จะนำเสนอขายสินค้าอะไรคะ
สกูตเตอร์
สกูตเตอร์นะคะ มันชื่อยี่ห้ออะไรคะเนี่ย
หัวใจรัก
หัวใจรัก ว้าว ทำไมถึงเป็นสกูตเตอร์หัวใจรักล่ะคะ ไหนบอกสิคะ
เพราะว่ามันน่ะไปที่ไหนได้เร็วๆค่ะ
อ๋อ
ไม่ต้องใช้แรงอะไรเลย ไม่เปลืองด้วย
อ๋อ ประหยัดพลังงานใช่ไหมคะเด็กๆชอบเล่นไหมคะ
ใช่ค่ะ ชอบมาก
ชอบมากเลย แล้วถ้าหากว่าเล่นเนี่ยมันจะอันตรายไหมคะ
ไม่ค่ะ ถ้าเด็กๆ เรามีของแถมค่ะ เครื่องป้องกันตัวทุกอย่างเลยซื้อได้
อ๋อ เครื่องป้องกันตัวมีอะไรบ้างคะ มีสนับแขน สนับขา
สนับหัวด้วย
อ๋อ อันนั้นเขาเรียกว่าหมวกกันน็อกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มีทุกอย่างที่ทุกคนต้องการเลย
อ๋อ ว้าว แล้วตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรไหมคะ
โปรโมชั่นก็คือมีของแถมก็คือของเล่น
อ๋อ โอเค ก็คือที่ว่าอุปกรณ์ประกอบใช่ไหมคะ
มันจะมี
ราคาแพงไหมคะ
มันราคา ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทคุณก็ขาดทุนสิคะ
ยี่สิบบาทกับสี่สิบบาทค่ะ
เอ่อ
ถ้าซื้อไปสองชิ้นก็ยี่สิบบาท ถ้าซื้อไปสิบชิ้นก็สี่สิบบาท
อืม อย่างนั้นแปลว่าคุณขาดทุนปี๊บปี๊บปี๊บสินค้าชิ้นนี้คุณไม่ผ่านค่ะ พร้อมขายของหรือยัง
พอแล้วค่ะ
พร้อมแล้วนะคะ อุ้ยพนักงานมาเสิร์ฟน้ำด้วย โอเคค่ะ ถ้าหากว่าคุณผ่านนะคะ เราก็จะซื้อของเล่นให้คุณ พร้อมขายเชิญค่ะ
นี่คือทิชชู่อาชียะ
ทิชชู่อัจฉริยะ มันเป็นยังไงคะ
ถ้าเราหนักจามน่ะทิชชู่มันก็จะเดินตามเราแล้วก็ให้เราน่ะเช็ดเลย
แล้วมันจะไปทิ้งขยะให้เราด้วยโดยอัตโนมัติไหมคะ
ถ้าเราพูดว่าทิ้ง มันก็จะไปทิ้ง
ว้าว
ถ้าพูดว่า มา มันก็จะมาหาเรา
ว้าว น่าสนใจมาก
ถ้า ถ้ามันถ้าเราอยู่ไกลที่ประเทศแอฟริกานะคะ ถ้ามีสัตว์ร้ายบอกว่าพูซี่ มันก็จะมีสัตว์ประหลาดออกมาจัดการให้เราค่ะ
เออ อันนี้น่าจะเป็นมโนมากเกินไป สินค้าชิ้นนี้ไม่ผ่านค่ะ